เลเซอร์หรือว่าใช้ยาทาอันไหนมันดีกว่ากัน
อ
อาทิตย์นี้เราก็เลยต้องมาเปิดศึก
ืม ว้าว ใครที่มีคำถามสงสัยอยู่ในใจแบบนี้ต้องดูรายการเราวันนี้เลย
ค่ะ
ช่วงหมอชวนคุยสัปดาห์นี้คุณหมออัจจิมาชวนพวกเราเปิดศึกกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการเปิดศึกระหว่างเลเซอร์กับยาทาฝ้า
ค่ะ อืม
ยาทาฝ้าข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรคะ
คือยาทาฝ้าจริงๆแล้วมีหลายกลุ่มมากๆ
ค่ะ
มันมีตั้งแต่ยาที่ออกฤทธิ์ทำให้ขาวขึ้น ไม่ได้มีฤทธิ์ในการกัดสีผิวมากนะคะ เราจะเรียกกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม whitening คือทำให้ขาว
อื
ก็คือจะออกฤทธิ์เบาๆนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็ทำค่อยๆทานนานๆนานๆนานๆแล้วค่อยให้ขาวขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วยาทาฝ้าที่แพทย์จ่ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มไฮโดรควิโนน
ค่ะ
ซึ่งในบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใช้ไฮโดรควิโนน เพราะว่าควบคุมไม่ได้
นี่ถ้าเราไปเผลอซื้อครีมอะไรมาสักอย่างหนึ่งคุณหมอค่ะแล้วมันเห็นผลเร็วขนาดนี้ให้เราคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันอันตราย
ใช่ ถูก ใช่
แต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแต่ฉันสนใจเลเซอร์มากกว่าเออแล้วเลเซอร์ล่ะคะมันดียังไงคราวนี้เรามาพูดถึงเลเซอร์กันบ้างคุณหมอคะเลเซอร์ที่ใช้รักษาฝ้านี่มีหลายชนิดไหมคะ
อื ม ค่ะ อือหือ หลายชนิดคุณแน่ มันจะมีตั้งแต่เลเซอร์ เป็นกลุ่มเลเซอร์ resurface คือปรับสภาพผิว เพื่อที่จะเอาฝ้าหนาๆที่ผิดปกติอยู่ออกไป
ค่ะ
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มเลเซอร์ที่มีความจำเพาะ
อืม
งั้นถามว่าเลเซอร์จริงๆแล้วดีไหมดีแต่
ค่ะ
ต้องเลือกให้ถูก งั้นเวลาที่เราล้างหน้า ไม่ใช่ว่าพอล้างเลเซอร์เสร็จแล้วปุ๊บ โฟมล้างหน้า โอ้โห เรารู้ว่าโฟมเนี่ยมันทำลายลึกเข้าไปทำลายความแข็งแรงของผิว
อืม
ห้ามโฟมล้างหน้า ห้ามโทนเนอร์
ค่ะ
เพราะถ้าเราใช้โทนเนอร์ เรียบร้อย ห้ามยาฝ้าแรงๆเพราะว่ายาฝ้าขนาดคุณไม่ได้เลเซอร์
อืม
ผิวยังกระเจิงได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรายิงเลเซอร์ สิ่งที่เราได้ขึ้นมาคือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ย ที่เลเซอร์ ไม่ว่าจะเลเซอร์ประเภทใดก็ตาม
ค่ะ
งั้นผิวพรรณก็จะดูเด็กกว่าคนที่ไม่ได้ทำเลเซอร์
อ่าอันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ่
อืม ใช คือหมอว่าทั้งสองอันจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือคนไข้จะต้องดูแลให้ถูกตามคำแนะนำของแพทย์ มันถึงจะทำให้เราได้ประโยชน์จากทั้งสองอย่าง
เองนะคะอ่ะหวังว่าวันนี้จะได้คำตอบเคลียร์ชัดกันไปเรียบร้อยสำหรับใครที่มีคำถามอยากจะปรึกษาคุณหมออัจจิมาก็สามารถถามมาได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานะคะเดี๋ยวให้ทีมงานส่งคำถามให้คุณหมอแล้วก็จะกลายมาเป็นเนื้อหาในตอนต่อๆไปหรือว่าอยากดูรายการย้อนหลังก็ชมได้ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube Search คำว่าคุยกับหมออัจจิมาเท่านี้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ